มาเริ่มเมาส์กันเลยดีกว่านะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เราจะมาเคลียร์ประเด็นร้อนทั้งหมดนะคะ ที่เมื่อกี้พูดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพอชเดอะสตาร์เอ่ย
ค่ะ
พุทธจุ๋ยนะคะ
คุณ
ในช่วงนี้เลยค่ะ
ใช่
สอดแนมบันเทิงค่ะ
ค่ะสอดแนมบันเทิงนะคะก็อย่างที่บอกค่ะเรื่องแรกวันนี้นะคะเราจะไปสอดเรื่องของคุณพอสรัน ซึ่งมีคนบอกว่าอุ้ยช่วงนี้อวบอันนะคะอ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์จนเกินอาเซียใกล้ๆจะเป็นอาเฮียไปแล้ว
มีรูปให้ดูป่าวะ
นะ <laughs> ก็
แต่ที่ประเด็นเนี่ยคือว่าเขาเอาหน้าไปเทียบกับบอลเชิญยิ้มอันนี้หน่อยนะ
มัน คุณพอส
ไม่ใช่พี่บอลไม่หล่อนะแต่เหมือนว่ะ
ฮะ
ว่ะเหมือนน่ะเหมือนพ่อลูกกันเลยมุมเนี้ย
ฮะ เทียบกันให้เห็นจะๆอย่างนี้นักข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากถามคุณพอสเนี่ยเห็นหรือยังพอสบอกเห็นแล
เหมือน แต่ก็ไม่ได้อ้วนข้นาดนั้นแหมไอเราตอนแรกยังไม่เห็นรูปเรานึกไปแบบ
ว เราก็นึกว่ามันจะแบบ ปริเปล่งใช่ไหม
ก็ไม่อ้วนมากแหม
มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นบอกว่าเห็นรูปหรือยังบอลเขา
พูดซะ ฉันยังอ้วนกว่าเลย
<laughs> บอลพอชก็บอกว่าเห็นแล้วแต่ก็ขำๆ
<laughs> บอล
<laughs> นึกว่าไปถามบอลว่าเป็นยังไงเห็นรูปหรือยังเอาไปเทียบพอชอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคุณพอชก็บอกว่าขำๆอ่ะแล้วก็รูปนั้นที่เขาเอาไปเทียบอ่ะเป็นช่วงที่หลังประสบอุบัติเหตุแล้วก็
เดี๋ยวพอสลันนี่ที่แต่งงานอะฮะรู้ป่ะ คนละคนเหรออ้าวมั่วอีกแล้วเวรกรรม
อันนั้นกายรัชชา
โอ๊ยเจ๊เป็นอะไรเนี่ย
พอสรันนะช่วงนั้นเป็นเขาบอกว่าเป็นช่วงที่เขาหลังประสบอุบัติเหตุแล้วมันบวมแล้วเขาก็ไปเข้าฉากละครไง
หน้ากลมมากจ้ะคืออ้วนคือนอยคือเซ็งคือลดอยู่แต่หน้าไม่ยอมลงคือเสียใจแต่คือชุดหล่อจบขอโทษที่หน้าบวมเสียใจร้องไห้หนักมากโบท็อกสิคะ
ไม่
เมโซสิคะอ้าว
มันอาจจะบวมจาก ไอ้พวกน้ำเหลืองอะไรเงี้ยโบท็อกช่วยไม่ได้นะคือแบบ
ไม่รู้ว่า
หลัง
ยาเหรอสเตียรอยด์
ใช่สเตียรอยด์
ใช่ไหม
เวลาที่แบบรับสเตียรอยด์ไปเคยแล
เอาห้น้าชีวิตสำคัญกว่า
ว รับสเตียรอยด์ไปอ่ะมันจะแบบเป็น moon face มากเลยอ่ะหน้าบวม
จัดทรงผมหน่อย คืออย่างนี้ใช่เพราะว่าเราก็เคยกินสเตียรอยด์อยู่แบบติดกันนานๆก็บวมอยู่นะทีนี้เขาอาจจะ ไม่สบายไงก็เอาชีวิตไว้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวหล่อก็มาทีหลัง
<laughs> ไม่แต่ตอนนี้เขาบอกว่าก็หายแล้วแล้วก็ มันจริงๆหน้าปัจจุบันเนี่ยมันผอมลงไปกว่าในรูปที่เขาเอาไปเทียบเยอะเลยนะเขาบอกช่วงนี้เขาผอมแล้วนะ
เขานอยคือนอยคือเซ็ง
แต่อันนั้นมันเป็นรูปตอนที่มันบวมอยู่ไง
คือหน้าไม่ยอมลง สงสารเขาเล่าเขาไปเทียบกับบอลเชิญยิ้มอีกแล้วเขาว่าไงเขาบอกเขาเห็นแล้วด้วย
<laughs> ไอ้ยา เห็นแล้ว
แล้วเขาไงเขาเลยเซ็งหนักเลย
ขำขำขำ
ขำๆพี่บอลก็หล่อแหม
ขำขำ ตอนนี้ลงแล้วตอนนี้ลงแล้วเขาบอก
ถ้าแบบเอาไปเทียบกับพี่ดีดอกมาดันเนี่ย <laughs> อันนี้ร้องไห้หนักมากไงแต่นี้ยังโอเคอยู่แหม
<laughs> แม่ก็ยังมีความหล่ออยู่ละนะน่ารักสไตล์
อาจจะบวมน้ำ เกลืออะไรอย่างนี้หลายอย่าง ขอให้หายเร็วๆนะคะ
นะ ค่ะ
อืม
ฟิตหล่อเหมือนเดิมแต่
เออ
ล่าสุดเนี่ยเราเห็น พี่สัญญาพี่ดูอ่ะ
อ่าฮะ
พี่ดูก็ไปสัมภาษณ์พอชแล้วก็ออกรายการหนึ่งทางช่อง
อือฮึ
7
อือฮึ
เขาก็เข้าที่แล้วนี่นา
เออรูปเก่าปะ
เขาเข้าที่แล้วนะหน้าตาอะไรเงี้ยเข้าที่แล้ว
ไม่รู้ แต่อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับคนที่ชอบกีฬาแข่งมอเตอร์ไซค์หรือมันไม่ได้แข่งหรอกมันเป็นบิ๊กไบค์ที่ฮิตๆกันอะ
บิ๊กไบค์ อ่ะการขับขี่
เป็นแฟชั่นแบบขี่อะไรกันไม่รู้เรามีความรู้สึกว่าคนชอบมันไม่ผิดหรอกมันก็ชอบได้
อืม อืม
เพื่อนเราเยอะแยะที่ขี่บิ๊กไบค์แต่บางทีแบบเขาเรียกอะไรอะคนขี่ทุกคนชอบสนุกคะนองอะแล้วก็ขี่เร็วไม่ก็แบบ
อืม
ไม่ได้เชี่ยวชาญมากแล้วก็ไปแบบลื่นๆอะ
อื มอ่ะ
ไปชนต้นไม้นี่ยังดีไม่ตายอะ
ค่ะ <laughs>
โอ้ตายขึ้นมาคงไม่ได้เอามาหน้าเทียบกับใคร
อ่ะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ก็ระวังระวังแล้วกันอย่าประมาท
ให้ระวังระวังแล้วก็แบบไม่อย่าซ่ามากอ่ะ
ขนาดเราระวังตัวเราแล้วนะขี่แบบว่าเวลาขับรถก็เหมือนกันฉันก็ขับแบบระวังระวังแล้วนะมันก็ยังมีคนที่ไม่ระวังอ่ะ
ถูกคือเราอาจจะเราระวังแล้วไงเราอาจจะไม่ได้
นะ คนอื่นอาจไม่ได้ระวัง
ไปทำเขาแต่เขามาทำเราไงู
ถ กใช่แล้
เออ
วนะอ่ะ
ก็ เนาะ safety first
ก็ safety first นะคะ
ค่ะมาถึงนะคะข่าวที่ไปบอกว่าเป็นดราม่าเดอะสตาร์โดนถอดยกเซต
มันยังไงกันมันยังไงกัน
กรรมการชุดเก่าทำไมอ่ะ
นะคะเพราะว่า ทาง The Star ซีซั่นใหม่เนี่ยเขาก็มีการออกมานะพูดว่า
ค่ะ
อะไรนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกเป็นที่แน่นอนแล้วว่าคงไม่มีกรรมการ3กรรมการคนนี้ที่เป็นโลโก้ของรายการไม่ว่าคุณเป็นม้าอรนภาเพชรมาแล้วก็โจ้
นี่อ๋อนี่ไงเขา The Star เนี่ยเขามาโพสต์ภาพแล้วก็รูปภาพรูปดาวก็คือโลโก้ของ The Star พร้อมทั้งมีคอปนี่แคปชั่นนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนเร็วๆนี้
ค่ะ เปลี่ยนดาว
เปลี่ยนเร็วๆนี้นี่ไง
นี่ไงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลอะไรอย่างนี้
ใช่เปลี่ยนเร็วๆนี้ปุ๊บพอมีคำว่าเปลี่ยนแฟนคลับต่างๆหลายคนสงสัยว่าเปลี่ยนอะไรอะไรเปลี่ยนนะคะอะไรที่มันจะเปลี่ยนไปใน The Star หลังจากที่แคมเปญของ The Star เริ่มยิงสปอตคำว่าเปลี่ยนปุ๊บพี่ม้าอรนภาก็มาเม้นตอบคำถามแฟนๆนะคะ
ว่าเขาไล่ออกแล้วค่ะ เออแสบ คืออย่างนี้ เนี่ยแล้วก็นอกจากข้อความพี่มาแล้วใน Instagram เนี่ยเพจมาหนึ่งในกรรมการเนี่ยก็บอกไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าบังเอิญวันนี้ไปถ่ายรายการซุปตาปาร์ตี้กับน้องๆทั้ง4คนก็เลยถือโอกาสนี้นะคะใช้รูปนี้แทนความรู้สึกของน้องๆเดอะสตาร์ทั้งหลายรุ่นทุกรุ่นเลยที่ผ่านมาเนี่ยว่าน้องๆทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของตลอดชีวิตพี่
ใช่เหรอ
11 ปีที่ผ่านมาแล้วจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตลอดไปรวมทั้งเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นโจ้ม้าแฟรงค์และเอกกี้และทีมงานอีกมากมายขอบคุณที่ดูแลกันมานะครับเวลาต่อจากนี้จะชื่นชมความสำเร็จของน้องๆทั้ง 11 รุ่นที่ผ่านมาด้วยอย่างมีความสุข Goodbye The Star God bless you all ปลอแท็กใครไม่ครบอย่าว่ากันในเวลาที่พี่บอกว่ารักทุกคนหมายถึงทุกคนจริงๆ
เดี๋ยวเรากำลังมองว่าคือเขาก็ยังไม่ได้ออกมาชัดเจนไอ้คำว่าเปลี่ยนของแคมเปญ The Star เนี่ยที่มันออกมาเนี่ยมันอาจจะแบบเปลี่ยนชีวิตคุณให้กลายเป็นดาวมันไม่ได้อาจจะไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยน
ก็นั่นน่ะสิ
commentator
แต่เขาบอกว่าเข้าไล่ออกแล้วคืออะไรอะ
อาจจะเป็นการสร้างกระแสหรือเปล่า
เออไม่รู้เราแอบคิด
เงี้ย
เพราะว่า The Star drop ไปนิดนึงเนาะมีอันอื่นเลยขึ้นมาเยอะ
ใช่ มันก็ต้องมีการสร้างกระแส
เอออะไรอย่างงี้ป้าแล้วก็แบบ
เห็นไหม มันต้องทำให้ได้เรื่องอย่างนี้ มันเป
ไม่รู้อ่ะ
็นก๊อปปี้ทางการตลาดอะถ้าเกิดว่ามันเป็นก๊อปปี้ทางเชิงบวกให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยยอดไลค์มันจะน้อยยอด follow แทบจะไม่มีแต่ถ้ามันเป็นก๊อปปี้ที่ออกไปในเชิงลบ
ถูก อืม
หรือไปกระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ยดูสิคนจะ
อืม
follow กันเยอะมันอาจจะเป็นการสร้างกระแสให้กับซีซั่นใหม่ก็ได้
ใช่ใช่เปลี่ยนเร็วๆนี้
เอ๊ะ
นี่
เนี่ยเปลี่ยนเร็วๆนี้แต่ก็ยังมีทั้ง3คนอะรูปทั้ง 3คนอยู่อะ
เออ อาจจะแบบที่นี้จะเปลี่ยนคุณไปตลอดชีวิตแบบอันนั้นอะ แหม
เป็นแคมเปญของเขา
ดราม่าเริ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
<laughs> คอย จับตาดู
The Fake Thailand ก็ไม่ใช่ The Face เออ
นะ
เรียกตอนนี้เผลอเรียก The Fake ตลอดเลย
มันมาจาก inner <laughs> นะ
<laughs> เออ The Fake Thailand
คู่หนึ่งค่ะที่ข้างนอกเขาจะเปลี่ยนกันยังไงจะมีเพจแอนตี้เกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
จุ๋ยกับพุทธค่ะแม้จะโดนกระแสคลื่นลมถาโถมมาอย่างไรนะคะสองคนนี้ก็จูงมือกันฝ่าวิกฤตแถมยังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสยิ่งมีข่าวสองคนนี้เท่าไหร่ยิ่งมีงานเข้าเป็นคู่เยอะขึ้นนะ
นะล่าสุด 8 พฤศจิกายนนะฮะที่ผ่านมาได้ชวนกันไปเดินทำสายทำบุญแบ่งปันรอยยิ้มให้เด็กๆที่ศูนย์การเรียนรู้ลาซานสังขบุรีจังหวัดกาญจ่นบุรีใส่เสื้อเหมือนกันด้วยอะ
นี เหมือนกันนะรองเท้าดูรองเท้าดูรองเท้า
เออเอาแล้วจุงมือเดี๋ยวรูปนี้มาไหน
เหมือนกัน
เขาถ่ายกันเองเหรอ ไปงานไปฮะ สังขบุรีเป็นงานเหรอเขาจ้างไปเปล่า ไปเขาไปเองเหรอ
เขาจ้างถ่ายเขาจ้างไปเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายรูปโปรโมทหรือเปล่า
เดี๋ยวแล้วรูปนี้ใครลง รูปนี้ใครลงอ่ะ อ๋อก็มีคนถ่ายสรุปเขาคบกันจริงๆเหรอ ไม่รู้ว่ารู้แต่ถ้าลูกมาหน้าเหมือนโจ้ไม่ได้จะเรียกเขาโจ้อีกแล้ว
ไม่ เรียกเขาโจ <laughs> พุทธ
มันออกมาจาก inner ของดิฉันค่ะ
นี่เขาก็ไปทำกิจกรรมเพื่อน้องๆใส่เสื้อเป็นคู่รองเท้าก็เป็นคู่
โอ๊ยมัน
ยังไง เอ้ย น่ะ
ย่อมจากอะไรคะ
ฮะ <laughs>
มันโถมั้ง
มัน แหมเดี๋ยวแฟนๆเขากระหน่ำ
มันโถมั้ง
SMS เข้ามานะคะ
เอามาเลยค่ะดิฉันไม่มีอะไรจะเสียโทษ
เมื่อวานก็รำวันนี้ก็หมั่นไม่รู้จะยังไงกันละ
มันโถมันโถ
มาหมั่น นะก็นี่แหละ
มันเคี้ยวแหม
ก็ <laughs>
โธ
เหร
คิดไปเองไม่ได้พูดสักคำเลยบอกมันเคี้ยวกับมันโถ
อ จากใจเลยใช่ไหม
ชื่อหมาบ้านเพื่อน
<laughs>
มันโถอ่ะ
นะแต่ว่าแฟนๆค่ะก็แบบว่าฟินไปเลยกับความน่ารักของทั้งคู่ที่ก็นี่แหละจัดเซตกันมาเป็นคู่ไม่รู้ว่าเจ้าของงานเขาตั้งใจเซต
เอาเฮ้ยเดี๋ยวตาโจเริ่มเบี้ยวแล้วนะเฮ้ยไม่ใช่โจ
หรือว่า <laughs> อย่าไปเรียกเขาโจ
ตาเริ่มโตแล้วนะไขมันเริ่มมานะเริ่มต้องดูดออกนะ
พุ ท ไม่ใช่มันเป็นมุมกล้อง
อ๋อเหรอ
มันเป็นมุมกล้อง
สนุกจังเลยได้จับผิดค่ะ
<laughs> ตายเดี๋ยวเขาจะมานั่งจับผิดแล้วว่า
ขอบคุณสดสอดแซ่บนะคะที่ได้คลีได้จับผิดชาวบ้าน on air
ไอ้ยา นี่
สนุกจุงเบย
ฉันว่านะ มันเป็นท่าโปรโมทงานเขาหรือป้าเธอ
โอ๊ย เดี๋ยวนี่ถ่ายละครมะเนี่ย หรือถ่าย MV
นี่เขาหวานกันขนาดนี้เลยเหรอเธอ
อะไรมันจะเฮ่ฮ่า hello ขนาดนั้นน่ะ
แตะมืออย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย ใส่เสื้อก็เหมือนกันอีกนี่เป็นเดี๋ยวนะมันเป็นเสื้อโอท็อปเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้เป็นอะไร
หรือว่าเขา
เดี๋ยวตอบก่อนเมื่อกี้เป็นอะไร
เป็น <laughs> ก็แบบว่าอยากจะได้ feeling นั้นบ้างแบบประกบมือแล้วก็แบบเฮ้ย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 อะไรอย่างเงี้ยไงฮะ
เราทำกันไหม เฮ้
มันไม่ได้
ยดูแห้งเชียร์
อ่ะเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะมันไม่ฟินอย่างเขาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปทำให้ดูนะเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้เลย มันอาจจะเป็นเสื้อยูนิฟอร์มของเขาหรือเปล่าเธอ
เดี๋ยวแล้วคนข้างหน้าคือใครเนี่ยผมสั้นเนี่ยเกี่ยวเลยด้วย
เอาเขาก็มาใส่บาตรด้วยอ่ะ
อ๋อ
แอบถ่ายหรือเปล่าแบบให้รู้ว่าแอบถ่ายนะไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะคบกันแหละแหม
สักขนาดนี้
เนาะใช่ไหมหรือจะเป็นแบบเจนนี่
ตกลง
ไม่ขอลง detail นะคะนี่ขอบอกขอเก็บไว้เป็นสองคนโอ้พอเหอะ
ค่ะ ก็แค่ไปญี่ปุ่นด้วยกัน ใช่แค่ไปญี่ปุ่นด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เพื่อสุขภาพด้วยกันแค่นั้นเอง
ทำฟิตเนสอะไรของเขาว่า
เขาบอกตอนนี้
ไม่ขอลง detail ไม่ขออ้าว
<laughs>
ก็จะเก็บไว้สองคนก็อย่าถ่ายรูปลงดิ ไม่ต้องบอกเขาชาวบ้านเขาก็ไม่ต้องมาบอกคนอื่นก็เก็บเอาไว้ดูสองคนจะมาลงไอจีทำไมคนตามเป็นล้านบอก
ก็ว่ากันไป อ่ะเรื่องของความรักนี่มันเป็นเรื่องที่แปลกอยากจะปิดก็อยาก
ถูกไหม
แต่มันก็อยากจะเปิดด้วยนะ <laughs>
ไม่ใช่มันเป็นความ มันเป็นจริต
บางคนก็แบบ
ของนักแสดงบางคนที่อยากจะบอกแหละไม่งั้นจะลงรูปงั้นทำไมถูกไหมแต่เวลาจะมาถามพูดหมดหมดราคาค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันไม่ได้อย่างนี้หรอก
มันจะต้องเก็บไว้ทำเป็นแบบ ค่ะไม่บอกให้มาถามไปเรื่อยๆไงเผื่อได้มีงานอีเวนต์เยอะๆ
อ๋อเพราะถ้าบอกแล้วเดี๋ยวไม่มีอะไรถาม
ปะ ถูกเก็บไว้ก่อน
<chuckles>
เก็บไว้ก่อนก็ทำตัวเป็นไม่บอก
ว้า
บอกดึงเอาเงินไปเรื่อยๆไงเอา marketing
ปะโถ อืม อ๋อ
ใช่ไหม ไม่เคยเห็นอะบางคนที่มีเรื่องอยู่แล้วเขาแบบงานนี้แบบไม่ให้สัมภาษณ์แล้ววิ่งกลับบ้านหนีไปเลยอะเพื่อที่ไปสัมภาษณ์อีกงานเพื่อที่ได้เงินก่อนไงเอ้าจริงๆนะ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้นส่วนมีประเด็นอยู่วิ่งหนีงานหลักวิ่งหนี
เฮ้ยวงการมายาดูสิใสๆแบ๊วๆอย่างเราสองคนคงไม่ทันเขาหรอกเนาะ
อย่างนี้นะคะ ใช
มี่น่าละไม่มีใครจ้างเราไปอีเวนต์
<laughs>
<laughs> แบ๊วเกิน
ใคร จะพูดอะไรมาพูดที่นี่หมดแล้วเนี่ย
<laughs> บอกโดยไม่ต้องถาม
จบเลยชีวิต
<laughs>
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาคุยกันค่ะจากช่างแต่งหน้านะคะที่ฟังเพลงแจ๊สโหเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะแต่งหน้าเรามาก่อนแล้วก็ณปัจจุบันนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว
จ้ะ ใช่ ค่ะ
มีนามสกุลว่า The Voice ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะว่าเธอคือใครนะคะกับคุณจอห์น
ค่ะ
นิเฟอร์เนี่ยนะคะ
<chuckles> จอห์น นิเฟอร์ค่ะ
จอห์น นิเฟอร์นะคะ
อย่าจอห์นแล้วค่ะต่อนะคะต้องจอห์น นิเฟอร์ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวช่วงหน้าเราได้มาคุยกับเธอเต็มๆ3เบรกตรงนี้เลยนะตอนนี้ไปฟังเพลงก่อนค่ะ
ค่ะ อ่ะ
สะดวกคุยหรือเปล่า
<laughs> เออเออแล้วก็ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ
ไม่มีอะไรจะคุยกับเธอเอ๊ะเป็นอะไรกับคุยจ๊ะ
คุยสแตนเลอร์เดอะสตาร์ค่ะ
สองเพลงนี้